เดี๋ยวเรามาฝึกร้องเพลงสักเพลงนะครับ อันนี้เป็นเพลงที่ครูแต่งขึ้นมาเองนะครับสำหรับใช้ในการ เล่นคอร์ดในคีย์ C ก่อนอื่น จะมีคอร์ดที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือคอร์ด ซี เซเว่น ซึ่งจะเป็นคอร์ดที่ให้ ความรู้สึก ในการส่งไปท่อนเพลงอื่นนะครับ ก็จะ คล้ายๆกับคอร์ด C นะครับก็คือใช้นิ้วชี้กดสายสองช่องหนึ่ง นิ้วกลางสาย สี่ช่องสองครับ นิ้วนางสายห้าช่องสามครับแล้วก็เพิ่มนิ้วก้อยเข้าไปที่สายสาม นะครับสายสามช่องที่สามนะครับ เสียงของคอร์ด ซี เซเว่น จะจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีอารมณ์แบบอยากส่งไปท่อนเพลงอื่นนะครับ เพลงนี้ใช้การตีจังหวะใน แบบ pattern การเล่นเพลงเร็วนะครับซึ่งก็คือลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาลองฝึกร้องเพลงนี้พร้อมกันนะครับ One two three เรียนดนตรีนั้นมีความสุขจังเลยเรียนดนตรีนั้นมีความสุขจริงๆฝึก ร้องฝึกดีดกีตาร์ เป็นเพลงมาฉันแสนดีใจ วันนี้แม้เล่นได้แค่หนึ่งเพลงวันพรุ่งนี้ฉันจะเล่นทุกเพลงให้เป็น จะยากเหนื่อยไม่ท้อ ฝึกไปทุกวันเดี๋ยวก็เป็นเองจะเหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ฝึกไปทุกวันเดี๋ยวก็เล่นเป็นทุกเพลง